ข้าถามบูชาท้าเวสุวรรณนะโมตัสสะพระควาวตระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระควาวตระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระควาวตระหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวายมมะราชาโงเท้าเวสวรรณโงมรณังสุขังอหังสุขโต นโมพุทธายะท้าเวสวน,นูจาตะมหาราชิกายัคขพันตาพัดภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้ทาเวสวน,นูนโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ